สวัสดีค่ะชาวราศีมีนนะคะ วันนี้เป็นการอ่านดวงรายวันประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ เป็นดวงพลังงานเลขโชคลาภพลังงานไพ่ประจำวันนี้ของชาวมีนนะคะ คุณได้หมายเลข สองสอง หมายเลข หนึ่งนะคะ แล้วก็หมายเลข หกแปด นะคะ พลังงานไพ่นะคะ จะบอกเลยว่าแม้ว่าคุณจะเจอปัญหาการหกล้ม การทำอะไรผิดพลาด แต่คุณยังได้รับการให้อภัย ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองที่จะให้คุณก้าวข้าม ผ่านปัญหา ยังมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุน ให้โอกาสคุณ เขาเรียกว่าให้ความรู้กับคุณก็ได้ เป็นครู เป็นครูหรือวิทยากรที่ให้กับความรู้กับนักเรียนนักศึกษาหรือคนที่เข้ารับการอบรมนะคะ เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่ สิ่งที่มันมีปัญหาที่คุณเจอเนี่ย มันจะ ยังมีทางออกอยู่ ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง มีองค์พระพิฆเนศไปบูชาไปขอพรจากท่านได้นะ ปางประทานพร ท่านจะให้พรกับคุณนะคะ จะมีสิ่งดีๆเข้ามากับชีวิตคุณ สิ่งร้ายๆจะ ก้าวข้ามผ่านไปได้อย่างแน่นอนสำหรับชาวมีนนะคะ หมายเลขโชคลาภของคุณ สองสองหนึ่งหกแปด นะคะ ขอให้โชคดีค่ะ